ฝากนางเอกหน้าใส เอาไว้ ในใจ เป็นแฟ
ลองรำดูว่าท่าทางจะแบบอ่อนช้อยขนาดไหน
น
นี่ สอนบนเวทีเป็นแบบใหม่เลย เหมือนเข้าเหมือนเข้าคลาสอนอ่ามีการหันหลังสอนด้วยนะคะ
อันนี้ชื่อว่าสอนรามสอนรำ
เออ เออเอาอาจจะเป็นคลาสในอนาคตก็ได้สอนรำสอนรำแน่
ใช่สอนรามสอนรำอ้อ พี่แบงค์กลับไปเปิดเลย
เออ ค่ะมาแล้วและนางเอกลิเกของเรา น้องโมบายสิทธิ์สอนรามนี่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 โยนโยนใหญ่มากโยนใหญ่มากลูกเริ่ม
ขอฝากนางเอกหน้าใส เอาไว้ ในใจ เป็นแฟน
นี่ถือว่าทำได้ดีทำได้ดี
ยาวมากคิดทิศท่าไม่ออกแล้ว
ของเรา
เราเป็น
ที่ได้โชว์ออกไปโชว์ภูมิใจไหมคะ
ก็ ก็เดี๋ยวต้องกลับไปฝึกกันหนักเลยทีนี้
เออเครียดละเครียดละนะคะ
ไม่เครียดไม่เครียดครับ
อ่ะอีกหนึ่งคู่ คู่นี้เขามาพร้อมกับเสียงเฮฮาอยู่แล้ว อยากทำอะไรคะคนดีมาพูดอยากทำอะไร นะเชอรี่อยากหัวเราะค่ะเชอรี่อยากหัวเราะละ
เราต้องรำเท่านั้นแหละ เขาร้องไปแล้ว
เราจะ เราจะเกี้ยวกัน
เออ
อันนั้น
อ่า เขาจะเป็นบทจีบกันเดี๋ยวจะมาจีบกันบน
อ่า
เราต้อง
เวที
ให้พี่พี่แบงค์มากระพายกระซิบหน่อยได้ปะ
ค่ะ
ได้
คือพี่แบงค์
ล่าสุดเป็น
คือ
หนูเจอตรงกลางตรงนี้เลยอ่ะหนูเจอตรงกลางตรง
พายกระซิบไปแล้ว
ใช้คุ้มมาก
นี้ โอเค
ใช่ครับ ร้องเกี้ยวร้องเกี้ยว
ลองเกี้ยวอ่า อ่าทุกคนตั้งใจฟังเลยนะคะ
พี่จะเป็นปู
น้องจะเป็นปู
เออ
น้องจะเป็นปู
ค่ะเออ
อยู่ในรูในเลี้ยว
พี่แบงค์เราสามารถเราสามารถพูดพูดสิ่งนี้ออกไมค์ได้ไหม
มันได้
อ๋อได้ใช่ไหม
ถ้าเราไม่ไม่คิดเป็นอย่างอื่น
โอเค
อ่า
อ๋อโอเค
อ่ะ ทุกคนสัญญาก่อนว่าถ้าจะรีพูดอะไรออกไปทุกคนห้ามคิดเป็นอย่างอื่น
มันคือบทกลอนครับ
มันคือบทกลอน
อ๋
ใช
ก็คือ่แสดงว่าเราคือปูเหมือนกัน
อ
ถูก
ใช่
โอเค
ต้องอ่า อ่า เราไม่ต้องคิดเยอะ
อ่ะแล้วบทต่อไปหนูจะร้องว่า
แต่รู้น้องมีนิดเดียว
พี่จะไม่หักไม่หาน เข้าก็ถูออกก็ถู
ไปซะ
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 เออ
ไปซะ พี่แบงค์ พี่แบงค์บอกให้ร้องว่าน้องกลัวว่ารูปูจะบาน
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
เราไปฟังแบบต้นฉบับแบบที่ perfect แบบนี
อ่า น่าสน้ใจสุดๆครับ
ได้ในซีรีส์ดีกว่า
อะไรเหรอ
ดีเลยค่ะ
เอ
อ๋อใช่ใช่ใช่ไปฟังในซีรีส์
อ เนาะเนาะเนาะไปฟังในซี
ผมอยากเอื้อนลูกคอให้ได้ ต้องทำยังไง
เออ
พี่แบงค์บอกว่า <laughs> ต้องเขย่าขา
ต้องเขย่าขาคือเขย่าแล้วเดี๋ยวเสียงจะมา
ใช
อ่าไม่เชื่อไม่เชื่อใช่ไหม
่
หนูไม่เชื่อหรอกพี่แบงค์
ครับ ไม่เห็นภาพ
เดี๋ยวผมทำให้ดู
เออ อ่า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 มาแล้วแกพี่กายพี่กายทำอะไรลูก
โอเคครับ
อ่าครับเดี๋ยวพี่ไกายไปยืนประกบคู่กับเขา อาจจะมีการแบบว่าช่วยกันจับไม้จับมือถูกต้องให้ภาพออกมาเป็นสวยงาม อ่า นี่นี่นี่คุณครูบีบละคุณครูบีบละโอเค
อ่ะลองดูครับ
อ่าเชิญตรงกลางเชิญตรงกลางเป็นคู่เลยมาเริ่ม
เขย่า วิธีเรียกลูกคอนะครับในการ
อ่า
ร้องลิเกครับเป็นทริคง่ายๆครับ
ค่ะ ทุกคนจดจำภาพนี้ไว้ให้ดี อืม
ยังยังยังอ๋อ
เพราะมากเลยฮะ
ค่ะโอ้ยังนะ
อ๋อยังเหรอครับครับอ่ะลอง
ยังค่ะ
อ๋อยัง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 
ยังยัง
เริ่มได้เลยลูก
ยัง ยังยังไม่ร้องอีก
ค่ะเออ
โอเค
อืม
ขอฝากชื่อ
อุ้ยมาจริงด้วยพี่แบงค์มาจริงด้วย
เห็นไหมครับ มาจริงมาจริงของจริงของจริง
มาจริงด้วยเออเออเออค่ะค่ะ
เคล็ดลับของจริง
ค่ะ
ขอฝากชื่อ โทรประกาศ
เออ
เอาไว้
เอ้ย
ใน
เราไม่เคยดีคือเทคนิคที่ดีนะคะ
ในใจ ทุกคน
อ่า
เอออันนี้เขย่าให้ก้างหลุดหรือเปล่า
ค่ะ เรียกว่าทำได้ดี ยังไม่ถูก แต่ถ้าอยากดูแบบถูก
ใช่ใช่
เราต้องไปดูในซีรีส์เพชร
เดี๋ยวดู
ถูก
ต้อง
ประกายอ่า
ต้อง